อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ สับสโคปของปืนนะครับ ให้ให้ให้ทุกคนได้รับทราบนะว่า ว่า มีผมมีเทคนิคยังไงในการสับสโคปนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าในโหมด ฟรีสไตล์นี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่ การเซต ตั้งค่าปุ่มของผมเลยเนาะช่วงแรกๆอาจจะ หลบนิดนึงหลบกระสุนนิดนึงนะครับ วิธีการตั้งค่าปุ่มของผมนะครับ ก็จะมาที่การตั้งค่าเนาะ แล้วก็ปรับแต่งปุ่มนะครับ การตั้งค่าปุ่มของผมเนี่ย ตัวที่เป็นสับสโคปด้านซ้ายเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ทีนี้ ส่วนอื่นๆ อย่างเรื่องการ เรื่องการวิ่งนะครับ ผมขอปรับเป็นขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ เนื่องจาก มือของผมค่อนข้างใหญ่นะ ก็เลยผมจำเป็นต้องใหญ่นิดนึงเนาะ ทีนี้อันนี้ปุ่ม ตัว ปรับพิเศษ อ่า อะไรนะ skill พิเศษของตัวละครนะครับ ผมจะมาไว้ข้างเยื้องๆกับปุ่มวิ่งนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ปุ่มยิงด้านขวา ผมก็จะปรับใหญ่นิดนึงนะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของคนนะครับ เรื่องของขนาดนะครับ เนื่องจากผมนิ้วค่อนข้างใหญ่ ผมก็เลยจำเป็นต้อง อ่า ปรับขนาดให้มันใหญ่ตามนะครับ ไม่งั้นมันจะกดไม่โดนนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เจ้าปุ่มเจ้าปัญหานะครับ ปุ่มสับสโคปของผมนะครับ ถ้า ถ้าเราเอาไว้อย่างนี้นะครับ เวลาที่เราสับสโคป มันจะต้องยิงสลับไปสลับมาอย่างนี้เนาะ นี่ดูที่มือนะครับ ทีนี้ผมจะทำยังไงกับเจ้าปุ่มสับสโคปนี้นะครับ ผมต้องมาตั้งค่านะครับ ปรับแต่งปุ่ม ผมต้องย้ายปุ่มสับสโคปนี้มาไว้ด้านขวา เอ้ย ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ให้มันขนาดเท่าๆกันกับปุ่มวิ่งนิดนึง ก็ได้นะครับ อันนี้ขนาดแล้ว อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วแต่ความถนัด นะครับ อ่ะ อันนี้ปุ่มผมก็จะเซตไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้การใช้งานของผมทำยังไงนะครับ ผมก็จะต้อง วิธีการยิงของผมก็คือกดปุ่มยิงค้างไว้นะครับ ยิงค้างไว้เลย นี่ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราจะสับสโคป เราก็กดแค่ปุ่ม สับสโคปรัวๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้นะ นี่ นี่ โดนหัวเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากสับสโคปแล้วก็อยากจะ ลากขึ้นหัวด้วยก็ประมาณนี้ ลากขึ้น มันสามารถย้ายได้เนาะว่าเราจะเอาประมาณไหน เนี่ย ได้หมดเลย นี่ ทำไมเขาไม่เห็นผมแล้วเนี่ย เข้าไปไหนกันหมด ผมจะลองให้ดูนะครับ นี่ ยังไงก็โดนนะครับ สับสโคปแบบนี้ อุ้ย ใครยิง ใครยิง ประมาณนี้ ก็วิธีการสับสโคปของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าใครชอบแบบไหนเนาะ แต่ข้อเสียของวิธีนี้นะครับ ก็คือเวลาที่เราสับสโคป <coughs> มือเราจะไม่มีว่างพอสำหรับการเดินนะครับ ก็คือจะต้องอยู่นิ่งอย่างเดียวอะอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้เนาะ นี่ เมื่อกี้เล็งขึ้นฟ้ามันยังสับสโคปยังมาโดนตัวได้นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนเล่นเก่งอะไรเนาะ แต่วิธีการเล่นของผม ผมก็ลองสามารถลองไปใช้กันได้นะครับ ว่ามันโอเคไหมกับการใช้งานจริงของเรานะครับ โอ้โห นี่ยังไม่ทันทำอะไรเลย ถ้าใครแบบเน้นสายสับสโคปเนาะ ไม่เน้นลูกซอง ผมว่าวิธีนี้ค่อนข้าง work เลยทีเดียว ถ้าเราเน้นแบบซุ่มนะครับ ซุ่มหรือเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ซุ่มสิ สายแอบ นี่ โอ้โห โดน ยังไงก็แพ้ลูกซองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ส่วนผมจะมีคลิปอะไรอย่างอื่นออกมาอีก เดี๋ยวผม ถ้ามีก็เดี๋ยวผมอัพลงให้ดูแล้วกัน หรือถ้าใครอยากรู้วิธีไหนนะครับ โอ้ตาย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  ถ้าใครอยากรู้วิธีไหนก็บอกมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธี หรือไม่ก็จะแชร์ประสบการณ์ให้ดูให้ให้ทุกคนทราบนะครับ โอ้โห ดูลูกซองอีกแล้วงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ